การดูลายมือนะ ก็มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับความเชื่อ ถ้าคนไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ต้องมาดูว่า มันจะมีลายเส้นอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างในรอบเดือนรอบปีรอบวัน หรือยังไงก็ตามแต่ แต่ศาสตร์เหล่านี้มันมาจาก อินเดียแต่ก่อน แต่ปางก่อนแต่สมัยก่อนเลยก็ได้ มันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นเมืองที่แบบว่า คลั่งไคล้ในด้านของ เวทมนต์คาถาและศาสตร์เกี่ยวกับโหราศาสตร์มันก็พัฒนามาจากอินเดียนั่นแหละ สายมูจะเยอะ แต่ทำไมถึงมองศาสตร์นี้ว่าเป็นศาสตร์เกี่ยวกับการให้กำลังใจลายมือนี่ มันมีภาพที่ปรากฏอยู่ในลายมืออยู่ แต่การที่จะอ่านภาพให้คนได้รู้ว่า มันมีเส้นดอกบัวขึ้นนะ มีเส้นนาคขึ้นนะ อย่างเงี้ย มันมีเส้นสี่เหลี่ยมนะ มันมีเส้นกากบาทนะ อันนี้ เราก็จะแปลความหมายของภาพว่า ดวงคุณในรอบเดือนนี้จะเป็นยังไง อดีตมันเป็นไง ปัจจุบันเป็นไง อนาคตมันเป็นไง นั่นแหละ แต่ทีนี้เรามารู้จุด เขาเรียกว่าจุดอ่อนของคน หรือเห็นอดีตของคน บางคนเขามีเซนส์เขาสัมผัสได้ เขามีญาณอย่างรู้ เขาสัมผัสได้ เขาเป็นครูบาอาจารย์นี่แหละ เขาไปยังรู้ถึงธาตุ ยังรู้ถึงวิถีชีวิต ยังรู้ถึงประสบการณ์เก่าๆในอดีตของคนที่มาดูดวง เขาก็จะ เขาเรียกว่า พลิกดำเป็นขาว คือสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ จะ ให้กำลังใจให้พรเสริมไปด้วย ให้ชีวิตเขาเนี่ย มีอะไรที่ดีๆขึ้นมาหน่อย คล้ายๆว่าอวยพรให้เขามีความสุข ในอดีตอาจจะทุกข์ แต่ปัจจุบันมาเจอกันแล้วอะไรอย่างงี้ มาเจอกับหมอดูแล้ว มาเจอกับครูบาอาจารย์แล้ว ครูบาอาจารย์ก็จะแนะนำ เกี่ยวกับช่องทางที่จะทำให้ดีขึ้น แนวทางแก้กรรม แนวทางที่จะเสริมสร้าง ให้ชีวิตเขาดีขึ้น อย่างน้อยก็ให้มีความสุขทางใจ มันเป็นเหมือนกับลูกศิษย์มาระบายว่าแย่อย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ให้กำลังใจไป ขอให้อายุยืนนะ ขอให้ร่ำรวยนะ ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารอะไรต่างๆ คือให้พรเข้าไปด้วย มันเป็นศาสตร์แห่งการให้กำลังใจ มันไม่ใช่เชิงว่าเป็นศาสตร์ที่งมงาย มันมีการพิสูจน์อยู่ อย่างบางคนทำนายว่าจะรวยก็จะรวยจริง แต่บางคนทำนายว่าแย่ก็จะแย่จริง อะไรอย่างเงี้ย มันมีส่วนคล้ายไง มันก็แล้วแต่ว่า ความเชื่อหรือวิจารณญาณของบุคคล มันจะตรงกันหรือเปล่า ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันหรอก แต่ถ้าต้องลองพิสูจน์ ลองพิสูจน์ ลองพิสูจน์ ลองดูเรื่อยๆ ยึดมั่นตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ยังไงก็มีทางรวย ยังไงก็มีทางเจริญแน่นอน ยังไงก็ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตแน่นอน อะไรอย่างนี้ ต้องตั้งเป้าหมาย เป้าหมายและปลายทาง เป้าหมายว่า ในอนาคตเนี่ยอยากได้อะไร ปลายทางเราจะอยู่ยังไง ส่วนมากคนเราก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว ในเมื่ออยู่คนเดียวอยู่แล้ว ทำยังไงให้ชีวิตมีความสุข และการที่ครูบาอาจารย์ไปให้กำลังใจนี่ มันมาดูดวงว่าเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ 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 เราก็แนะนำว่าไปทำบุญนะ อะไรอย่างนี้ ไปทำอะไรที่มันสบายสบายใจ ทำอะไรที่เป็นตัวเรา การเป็นลูกน้องคนมันก็เป็นอะไรที่กดดันนะ ลองมาทำธุรกิจของตัวเองดู มันอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ตั้งใจเก็บเงิน ตั้งใจสร้างอนาคต มันจะดีกว่าเดิมนะ อะไรอย่างนี้ ส่วนมากก็เป็นพฤติกรรมตอนเป็นโยมนะ พฤติกรรมของแบบหมอโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เป็นพระแล้วก็ให้ความรู้เป็นวิทยาทานเฉยๆ ว่ามันเป็นอย่างนี้เอง ว่าโหราศาสตร์เนี่ยมันคือการให้กำลังใจคนจริงๆ มันไม่ใช่มาหลอก มันไม่ใช่มาต้ม มันไม่ใช่ความงมงายใดๆทั้งสิ้นเลย คนเข้าใจผิดเอง พอคนเข้าใจผิดเอง มันก็จะเป็นลักษณะของอีโก้ของคน อีโก้ของคนคือแบบตัวตนที่ยึดมั่นจนคิดว่าตัวเองสูงส่งแล้ว สูงส่งแล้วอะไรอย่างนี้ ไม่ฟังใครแล้ว ทีนี้การไม่ฟังใครไม่เชื่อใคร มันก็ไม่มีใครเชื่อเขา และเขาจะมาสรุปว่าเขาทำอะไรไม่มีคนสนับสนุน มันก็เป็นเรื่องที่ดูค่อนข้างที่จะไม่สมเหตุสมผล ดูที่จะไร้สาระพอสมควร เอาง่ายๆ โหราศาสตร์คือ การให้กำลังใจ กำลังใจสามารถสร้างได้ด้วยโหราศาสตร์ก็พอ เอวัง